เป็นแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้อมปายเป็นแล้วเป็นแล้วค่ะนี่ค่ะ
Lacy.
ผักกาดดองจุ๋มศรีเป็นแล้ว3 มื้อเปรี้ยวดีขนาดจ้า
You have to
เดี๋ยวมื้อนี้จะมากินโซ่ด้วยค่ะนี่เจ้าค่ะเจ้าที่ตำเองด้วยค่ะเจ้าเจียว
Though,
มีอย่างอีกมีไข่2 หน่วยซ้ำนี่ละจ้ะกินซ้ำนี่ด้วยค่ะเด้อ
You're
กับเจ้าเนี่ยแล้วก็
Is that
แม็กกี้นะจักน้อย จุ๋มศรีเป็นคนกินเค็มบ่ต้องเอาเยี่ยงบ่เอาย่างเด้อค่ะเด้อกินเข้มค่ะกินเข้มข้าวเหนียวข้าวเหนียวมามา พุ่นนะข้าวเหนียวฮ้อนๆพุ่นนะควันหุ่มๆโอ้โอ้โอ้ มามามาค่ะ อันดับแรก
Yeah, but what?
แบ่ง ก่อนไข่เนี่ย
You want a lot of
เอาสิมากินกับโอ้ย โอเค มาค่ะมา แซ่บๆกับกัน
Yeah.
เจียวก่อนอันดับแรก ข้าวติดมือ เปรี้ยวพอดีจ้ะ
Mm.
เอาเนาะ
Oh, is that oh, what's that?
ส้มผักพอดีแซ่บไหม
You've done that. You have a gold. What, a gold ice hat? I was going to say. Uh-oh. Oh no, we're in trouble.
แซ่บ กินเล่นก็ได้เด้อส้มผัก ต้นหอมก็เป็นแล้ว
Yeah, we need to take these guys out. These are so hard though. Like lightning's got to be the way I go.
หอมต้นหอมไหม แซ่บจ้ะ
Checking him. One of them going down, one of them's down.
ที่จริงบางคนเขาใส่อัน พริกสดกับแกล้มเนาะแต่จุ๋มศรีเศร้าอยู่จากกินบ่ได้กินเผ็ดบ่ได้ตอนเช้า เปรี้ยว ขนาดอยู่อังกฤษบ่ค่อยมีแดดเด้อค่ะเด้อ
Nah, you're
ยังเปรี้ยวเฮาปิดฝาให้มันดีค่ะ อย่าให้อากาศมันเข้า อร่อยอร่อย
Nothing.
แซ่บค่ะ
Nothing, nothing in here. Alright, then.